ยี่สิบแปด สิงหาคม ระลึกถึงนักบุญออกัสติน นักบุญหลายองค์เป็นคนบาปมาก่อน แต่เมื่อกลับใจก็เริ่มจริงจังกับชีวิต ออกัสตินไม่เชื่อฟังมารดา หลงทางหลายปี แต่เมื่อได้รับอานิสงส์จากคำภาวนาที่เคล้าด้วยน้ำตาของคุณแม่มอนิกา ท่านรับศีลล้างบาปและกลับใจ เป็นศิษย์พระคริสตเจ้าอย่างจริงจังจนได้เป็นนักบุญ ท่านเขียนว่า ข้าพเจ้าเสียใจที่รู้จักพระเจ้าช้าไป วันนี้ในพระวรสารพระเยซูเจ้าเล่าคำอุปมาให้เราฟังอีกเรื่องหนึ่ง พระเจ้าให้ชีวิตและพรสวรรค์เป็นเหมือนการฝากทรัพย์สินให้เราทำกำไร และพระองค์จะทวงถามในวันสุดท้ายของชีวิตว่าเราได้ทำอะไรกับพระพรของพระองค์ คนที่ทำกำไรก็ได้รับการต้อนรับเข้าสวรรค์ ส่วนคนที่ไม่สนใจใยดีในการสร้างบุญสร้างกุศลในชีวิต เขาจะถูกทิ้งข้างนอก ที่นั่น จะมีเสียงร่ำไห้คร่ำครวญ เสียงขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน เพราะหมดโอกาสรอดแล้ว